ครับไปที่นครปฐมนะครับมีกรณีของผู้หญิงคนหนึ่งนะครับร้องขอความช่วยเหลือนะครับบอกว่าตนเองนั้นไปโดนอดีตสามีหรือผัวเก่าเนี่ยแหละครับคือเสพยาบ้าจนคลั่งนะฮะตามรังควานไม่เลิกคุณผู้ชมครับคือทำร้ายร่างกายเขาบอกว่านับรวมกันเนี่ย1,095 วัน
ค่ะ
โถแม่คุณนับเป็นวันเลย
3 ปี
ถูกตีเนี่ยคุณผู้ชมครับคือตั้งแต่เลิกแล้วครับเคยโดนจับจนขึ้นศาลมาแล้วนะแต่สุดท้ายมันไม่เข็ดหลาบแล้วครับ
ค่ะ
มันก็ยังจะมาทำร้ายอีกเนี่ยฮะแจ้งแล้วแจ้งอีกตำรวจก็ไม่ทำอะไร ตอนนี้เครียดหนักมากเอาลองดูครับ
มาช่วยด้วยค่ะ พี่ช่วยด้วยมันบ้า พี่มันบ้ามาพี่
มันบ้าม้า
ค่ะเสพยา
มันบ้าม้าคุณผู้ชม เห็นไหมฮะนี่ฮะ นี่ช่วยด้วยค่ะเนี่ยนะครับนี่เป็นคลิปนะครับที่ผู้เสียหายก็ถ่ายไว้ได้นะครับเป็นภาพของอดีตสามีหรือผัวเก่าเนี่ยแหละครับขี่มอเตอร์ไซค์มาประกบก่อนจะขี่วนไปวนมาหาก้อนหินครับและปาใส่ทางฝั่งของคุณผู้หญิงคนนี้จนผู้หญิงเนี่ยเขาร้องขอความช่วยเหลืออยู่ที่อยู่แถวนั้นนะครับ เนี่ยบอกมันบ้าม้า นี่ฮะคุณผู้ชมครับคือผู้เสียหายคนนี้ครับชื่อคุณส้มสลิสานะครับคุณส้มเนี่ยก็อายุ47 ปีแล้วเป็นชาวอำเภอเมืองนะฮะจังหวัดนครปฐมแกก็เล่าเรื่องราวความทุกข์ระทมให้กับทางผู้สื่อข่าวฟังแล้วครับบอกว่าไอ้คนในคลิปเนี่ยเป็นผัวเก่าดิฉันเอง ชื่อว่ารัชภูมินะรัชภูมิเนี่ยอายุ49 ปีนะคือเธอเองบอกเธอเลิกรากันมา3 ปีแล้วมีลูกด้วยกัน1 คนครับลูกนี่ก็โตจนกระทั่งมีครอบครัวไปแล้วด้วย ส่วนตัวเองเนี่ยอาศัยอยู่กับแม่ที่อายุมากแล้วแล้วก็หลานชายอีกคนหนึ่ง หลังเลิกกันผัวเก่าคนนี้ไม่ยอมออกไปจากชีวิตสักทีก็ยังคงตามรังควานทุกวันทุกวันทุกวันทั้งขี่มอเตอร์ไซค์มาไล่ชนบ้างเอาไม้มาไล่ฟาดบ้างก้อนหินปาใส่บ้าง โดยเมื่อวันที่2 เมษายนที่ผ่านมารัชภูมิปีนรั้วเข้าบ้านแล้วมาหยิบโทรศัพท์มือถือของเธอนั้นเอาออกไป ตนเองเนี่ยขี่รถตามนะฮะแต่ถูกรัชภูมิใช้หมัด ทุบกับที่หัวหลายครั้งจนบาดเจ็บ หลังเกิดเหตุนะฮะก็ ไปแจ้งความครับที่สภ.สามควายเผือก ปรากฏว่า แน่นอนครับคือทางฝั่งของตัวอดีตสามีที่ผัวเก่าหายไป
ค่ะ
กริบนะฮะจนกระทั่ง7 เมษายนครับรัชภูมิบุกมาอีกแล้วไปหาตนเองที่ทำงานทำร้ายร่างกายนะครับจนเธอเองเนี่ยทนไม่ไหวต้องลาออกจากงานนี่ฮะคุณผู้ชมตามคลิปนี้ครับ รัชภูมิมาแล้วเห็นไหม นี่
ผู้เสียหายพยายามเดินหนีอะค่ะ
เดินหนีสินี่นะ มันมาอีกแล้ว เนี่ยครับคุณผู้ชมครับ คือสุดท้าย นี่ทำงานต่อไม่ได้นะฮะ
ค่ะ
ทำงานต่อไม่ได้นะครับนี่ชี้หน้าด่าชี้หน้าด่า คือเจ้น่าจะออกมาช่วยแหละเจ้เสื้อแดงเนี่ย เห็นไหมเนี่ยออกมาแล้วมาช่วยนะมาช่วยกันแล้วบอกมึงออกไปเลยนะ
อืม
มึงออกไปนะนี่ออก รัชพลออกนะครับ นี่ คือเรื่องนี้เธอเองก็ไปแจ้งความเหมือนกันนะครับที่สภ.เมืองนครปฐมคดีนี้ไปถึงชั้นศาลเลยนะครับโดยศาลนั้นตัดสินนะครับให้อดีตผัวเก่าคนนี้เนี่ยใช้เงินจำนวนหนึ่งนะครับแล้วก็ที่สำคัญห้ามมาก่อกวนอีกเด็ดขาดครับแต่คุณผู้ชมครับไอ้ผัวคนนี้ครับคุณผู้ชมครับคือชดใช้เงินเนี่ยไม่ครบนะฮะแถมยังตามรังควานไม่เลิกยังคงก่อเหตุซ้ำๆซากๆคราวนี้ตนเองเนี่ยไปแจ้งความครับที่สภ.สามควายเผือกแต่คดีนั้นไม่คืบหน้าเลยครับพอไปสอบถามอีกครั้งหนึ่งก็ได้รับคำตอบบอกว่าพนักงานสอบสวนเจ้าของคดีคนเก่าเนี่ยเขาย้ายไปอยู่ที่อื่นแล้วหนู ถ้ามีเหตุอีกครั้งหนึ่งก็ให้รีบไปแจ้งความนะ ส่วนคดีเก่าไม่สามารถจับได้เพราะไม่ได้มีเหตุซึ่งหน้าตำรวจบอกแบบนี้ สามควายเผือกนี่
ค่ะ
กระทั่งตนเองเนี่ยก็มาถูกทำร้ายแล้วก็ถ่ายคลิปไว้ได้ล่าสุดคราวนี้นี่อยากให้ตำรวจนั้นดำเนินคดีจริงๆจังๆสักทีทุกวันนี้ยังหวาดผวาอยู่นะเพราะผู้ก่อเหตุเนี่ยติดยาบ้าอย่างหนักคอยวนไปเวียนมาก่อเหตุก่อกวนทุกวันวันละหลายรอบแล้วก็จะเอาก้อนหินเอาขวดเนี่ยปามาในบ้านข้าวของเสียหายหมดคนในครอบครัวนี้ก็กังวลใจหมดแม่ของดิฉันก็กลัววันดีคืนดีขวดจะลงหัวแม่ เนี่ยนะวันวันหนึ่งนี่คือตอนนี้นี่ไม่ต้องทำมาหากินอะไรแล้วนะรายได้ก็แทบจะไม่มีแล้วตอนนี้อ้าวลองฟังดูครับ
มีค่ะ เลิกกันมาแล้ว3 ปีแล้วเขาอยากจะกลับมาขอคืนดีแล้ว เราไม่ดีเพราะว่าเขาติดยาค่ะ แล้วเขาก็ยังมาก่อกวน สร้างความเดือดร้อนไปที่ทำงานไปตีที่ทำงานจนทำให้ตกงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ถ้าเจอก็พยายามจะขี่รถชนหาอะไรตีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
ทุกครั้ง
ใช่แจ้งความที่สภ.เมือง1 ครั้งที่สภ.สามควายเผือก3 ครั้งค่ะ
แล้วตำรวจว่าไงบ้างอะคะ
ก็รับแจ้งความแล้วก็แจ้งว่าถ้ามีเหตุซึ่งหน้า ก่อเหตุซึ่งหน้าก็แจ้งอีกอย่างเงี้ยค่ะคือเขาไม่ได้ออกหมายจับเพราะว่าเขายังจับ ตัวไม่ได้อะค่ะกลัวค่ะ เพราะว่าอยู่กับที่อยู่ที่บ้านก็มีตัวคนเดียวแล้วก็แม่มีแม่แล้วก็มีหลานอีกคนนึง
นี่ครับคุณผู้ชมครับ โอ้โหสภ.ไหนนะพี่หมวย
สามควายเผือกค่ะ
เนี่ยฮะ
เช้าวันนี้ทีมข่าวไปที่บ้านของผู้เสียหายไปคุยกับคุณแม่ของคุณส้ม คุณแม่พยอมอายุ 71 ปีค่ะ แม่บอกว่าก็อยากให้ตำรวจจับตัวอดีตลูกเขยให้ได้สักที ทุกวันนี้หลอนมากกลัวมาก
แม่กลัวเหลือเกิน
ทำมาหากินไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยนั่งอยู่ในบ้านพอหนุ่มเอ้ยกลัวเหลือเกินขวด
ค่ะ
M150 จะลงหัวกระบาลแม่หรือเปล่าไม่รู้
บางทีก็เอาของมาปาใส่ เอาขวดมาปาใส่ข้าวของภายในบ้านเสียหาย มาขู่ด้วย ขู่ว่าเดี๋ยวจะเอาน้ำกรดไปสาดหน้าส้ม แม่บอกว่าเลิกกันมา3 ปีแต่ก่อกวนตลอด แต่ก่อนแค่เสพยายังพอทนเรื่องของยาบ้า เดี๋ยวนี้แม่บอกข้อมูลเลยว่าทั้งเสพทั้งขาย อยากให้ตำรวจจับได้เร็วๆ แล้วจับแล้วอยากให้ดำเนินคดีจริงๆจังๆด้วย
ใช่มันเข้าทางนี้แหละแย่มากนิสัยไม่ดีเลย
อืม
แล้วชอบ ตีลูก
ทำร้ายร่างกายด้วย
ใช่แต่ไม่เคยทำอะไรต่อหน้าเรามันทำตอนที่เราไม่อยู่เราไม่เห็นถ้ามันทำตอนเราเห็นเราอยู่เราก็ไม่ยอมลูกใครใครก็รักเราเป็นคนเรียกว่า โซ่หัวชนฝาแต่อันนี้มันกลัวมันขู่จะน้ำกรดสาดหน้ามันก็กลัว
อืม อืม
แล้วอันนี้มันก็ไม่กลับไปดีด้วยหรอกแต่ก่อนนู้นมันตีกันอะไรกันมันก็กลับไปดีเพราะมันเห็นกับลูกแต่ตอนเนี้ย มันไม่ไหวแล้ว มันจะเล่นอันน้ำกรดสาดหน้ามันชุดักชุตีแล้วเราก็ทำงานทำการไม่ได้
พื้นที่แล้วแม่รู้สึกอุ่นใจบ้างไหมคะ
ค่อยชั่วอยากให้จับเร็วๆอยากให้มันจับไปทีลูกเราจะได้ไปหางานหาการทำได้
อืม
นี่ครับคุณผู้ชมครับหลังเป็นข่าวคุณผู้ชมครับตำรวจชุดสืบสวนสภ.สามควายเผือกได้เข้าไปคุยกับทางผู้เสียหายแล้วนะครับเพื่อขอพยานหลักฐานเพิ่มเติมนี่นะฮะคือเชื่อนะครับว่าเดี๋ยวจะจับตัวผู้ก่อเหตุได้เร็วๆนี้แหละมาแล้วนี่ สามควายเผือกมาแล้วสภ.นะ
ค่ะ
นี่
แต่ก่อนหน้านี้ก็เคยเอาคลิปหลักฐานไปให้ตำรวจนะคะ ที่เขาถ่ายเอาไว้ได้
เขาบอกต้องมีเหตุซึ่งหน้า ต้องมีเหตุซึ่งหน้า นี่ ดีนะไม่บอกไปบอกว่าให้แทงกันตายซะก่อนแล้วค่อยมา
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยครับคุณผู้ชมครับ โอ้โหล่าสุดครับผู้สื่อข่าวนะครับไปบ้านของทางผู้ก่อเหตุ ไม่พบตัวครับเจอแต่แม่ของผู้ก่อเหตุก็ไม่ยอมพูดไม่ยอมตอบคำถามอะไรเลยบอกแต่เพียงว่าโอ๊ยฉันตัดขาดกับมันแล้วฉันไม่ยุ่งเกี่ยวกับมันแล้ว ต่อมาครับผู้สื่อข่าวก็โทรศัพท์ไปคุยกับทางฝั่งของรัชภูมินะฮะรัชภูมิเนี่ยชี้แจงมาแบบหนังคนละม้วนเลยรัชภูมิบอกว่า ไม่ได้เลิกกัน3 ปีนะพี่ ไอ้ตรงนั้นมันเขาอ้างขึ้นมาเพราะวันที่19 ธันวาคม 66ผมเนี่ยกับเขาเนี่ยยังไปเกาะสมุยเสวยสุขอยู่ด้วยกันเลย นี่แล้วก็ยังไปที่อื่นๆด้วยกันอีกผมมีหลักฐานนะแบบนี้นี่จะบอกผมเลิกกันได้3 ปีได้ยังไงและที่สำคัญเนี่ยเขาเนี่ยมีชู้ มันเป็นชู้กับลูกน้องของผมเอง ผมมีหลักฐานมีพยานทั้งหมดทำให้ผมโกรธแค้น เมียผมมันเสพยาจนมันหลอน มันหึงหวงไปทั่วแต่ข่าวออกมาแบบนี้ รัชภูมิเสียหายเหลือเกิน อยู่ด้วยกันมา18 ปีเมียทำงานแค่5 ปีที่เหลือรัชภูมิดูแลหมดตอนนี้อยากให้เมียมาเคลียร์กันต่อหน้าเลย อะไรที่ผมผิดผมยอมรับหมด ฟังเสียงรัชภูมิครับ
พี่วันที่ 29 ธันวาปี 2023 นะเขายังไปนอนที่กับผมที่เกาะสมุยอยู่เลย แล้วต่อจากนั้นเขาก็มานอนกับผมที่ห้องแรมมั่งไปอะไรมั่งแบบนี้เลิกกันไหมพี่ ผมมีหลักฐานที่ว่าเขาไปกับผมที่สำคัญ เขามีชู้กับลูกน้องผม โดยที่ผมมีทั้งพยานทั้งคลิปเสียงและคนที่เป็นชู้ยินดีมาให้คำให้การด้วย ตอนนั้นเขาเสพยาแล้วเข้าไปหาผู้ชาย ทั้งที่รู้ว่ามีลูกมีเมียอยู่แล้วด้วย และเป็นลูกน้องผมเองอะแล้วผมมาทำงานเนี่ยกับใครหัวหน้าผมเป็นผู้หญิงเขาก็หึง ด่าผู้หญิงไปทั่วเลยด่าหัวหน้าผมบอกว่าไปคุยกันต่อหน้าเลยว่าไม่มีอะไรกัน เขาไม่ไป คือเขาเสพยาแล้วเขาหลอนเขาคิดไปเอง แล้วแบบนี้พี่ข่าวมันออกไปอย่างนี้ผมก็เสียหาย มีจริงบาง ผมเสพไหมตอนนั้น ผมก็เสพข้อไหนผมผิดนะผมยอมรับหมดเลย ผมก็ขอชี้แจงว่าให้คุยต่อหน้าได้ไหมผมจะพาชาวชู้ไปด้วยบอกเขาได้เลย
ไม่ตรงกันเลย
คนหนังคนละม้วน
คนละม้วน ค่ะ
รัชภูมินี่พูดเป็นหนังคนละม้วนเลย
บอกว่าส้มอ่ะขี้หึงเขาทำงานมีหัวหน้าเป็นผู้หญิงก็ยังมาหึงเขาแล้วส้มก็เสพยาส้มก็มีชู้กับลูกน้องของรัชภูมิ
รัชภูมิบอกว่า ผมนี่เป็นคนดี นะรัชภูมิเนี่ยบอกผมเป็นคนดี เขาต่างหาก
ค่ะ และ29 ธันวาคมปี66ยังไปเกาะสมุยด้วยกันอยู่เลยแบบนี้เรียกว่าเลิกกันที่ไหน
ก็นี่ไง ทางฝั่งของผู้หญิงก็บอกจะเป็นให้ได้ใช่ไหมคนดีเนี่ย ฮะ
ค่ะ
ผู้หญิงก็บอกว่าคำพูดนี่พระเอกเหลือเกิน
ค่ะ แต่ว่าล่าสุดเดี๋ยวรอดูการทำงานของตำรวจนะคะ ก็ลงพื้นที่เรียบร้อยเดี๋ยวน่าจะจับ รัชภูมิได้เร็วๆนี้
อย่าไปเอ่ยชื่อผิดนะ
ค่ะ
เพราะชื่อรัชภูมิ
ค่ะ ค่ะมัน เมื่อกี้ออกไม่ชัดไปนิดนึง ค่ะ ค่ะ
นะ คำพูดคำจาดูเป็นพระเอกเลย
ค่ะ
เอาตามนั้น